สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คิมก็จะพาไปดูหมาที่มันผอมมากเลยนะไม่มีข้าวกิน มันอยู่ในป่า มันมีลูกอ่อนด้วย ก็จะพาไปดูจะเอาอาหารไปให้มันกิน เพราะว่าคิมอะ เมื่อกี้เนี้ย เอาไปให้แล้วรอบนึง ก็ ให้ไปแล้วรอบนึงหน่อยนึง ก็จะไปให้อีก ตอนนี้คิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักแถบเขาพระ แถบเขาพระ นี่ตอนนี้ก็อาหารนี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้คิมเอาข้าว ไปให้แล้ว รอบนึงจะรู้สึกว่ามัน น่าจะหิวมากนะมัน จะมีลูกอยู่ตัวหนึ่ง แดง เดี๋ยวจะลองเรียกมันก่อนนะแดงลูกอยู่ไหน แม่เอาข้าวมาให้กินแล้วลูกนี่ไงมาแล้ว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  มาแล้วดีใจไงลูก ดีใจแล้วลูก ดูมันดีใจเนี่ยฮะเพราะว่าข้าวมาให้ มันแล้วลูกหนึ่ง ฮะลูกแดงไปไหนแล้วลูกอะฮะลูกอยู่ไหน ไหนไหนพาไปดูสิ เออไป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  ไหนแล้วลูกไหนไหนพาไปดูสิ ไหนไหน ไปแล้วแล้วแล้วไปแล้ว แม่มีไหม แม่มีอันนี้ข้าวมาให้กินอีกแล้วเร็ว เร็ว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 ไหนล่ะ ฮะฮะ ไหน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  ไหนไหน ไหนพาไปดูสิอยู่ตรงไหนเนาะไปเถอะ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปไหน ฮะ ไหนเร็วไหนไหนไหน โอ้ โอ้นี่ไง อันนี้ ก็รอยที่คิมเอา น้ำกับข้าวมาให้แล้วรอบหนึ่งนะ เอามาให้แล้วรอบหนึ่ง